In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตา และความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน ห้องสมุดพูดได้ ก็ได้กลับมาทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่จะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายในครั้งนี้ ก็คือ เรื่องของการกินการอยู่ เพราะว่า เรามักจะพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่า เราจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ดีกินดี นี่ความปรารถนาของทุกคนที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่อยู่อาศัยเครื่องที่จะมาอำนวยประโยชน์ให้กับแต่ละคนนั้น ก็ต้องการของดี ต้องการของที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอีกข้อหนึ่งก็คือในเมื่ออยู่ดีแล้วก็ยังไม่พอก็ต้องกินดีด้วย ตอนนี้การกินดีนี่นะครับ แน่นอนเหลือเกิน เรา มักจะคำนึงถึงว่า ขอให้ได้กิน หรือขอให้ได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทางที่ได้มาจะเป็นอย่างไรก็ตาม คือเราจะต้องคำนึงถึงอย่างนี้นะครับพี่น้องทั้งหลาย ของที่เราจะอยู่ก็ดี ของที่เราจะกินก็ดีนั่นนะ มันไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะสิ่งที่เราจะมาใช้เป็นที่อยู่ หรือสิ่งที่เราจะเอามาใช้เป็นของที่เราจะบริโภคหรือกินเข้าไปอย่างเดียว ว่าสิ่งนั้นมันอร่อยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างเดียว ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะในหลักการของอิสลามนี้เขาเรียกว่า จะต้องฮาลาลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ คำว่าฮาลาลตั้งแต่ต้นน้ำก็คือ ตัวสิ่งที่เราจะเอามาใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรืออำนวยประโยชน์ให้กับเรานั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลด้วยเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ แล้วก็สิ่งที่เราจะบริโภคไปเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ ศาสนาอนุมัติก็คือ ตัวของสิ่งนั้นที่เราจะบริโภคไปนั้นฮาลาลหรือไม่ ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ศาสนาห้าม ไม่ว่าจะเป็นสุนัขสุกรหรือสิ่งที่ปนเปื้อนของสองอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในการที่เราจะบริโภค ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะฝากอายะอัลกุรอาน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้อายะหนึ่งว่า วะยุฮิลลุละฮุมุตตัยยิบาติวะยุฮัรริมุอะลัยฮิมุลคอบาอิส และพระองค์ทรงอนุมัติสิ่งที่ดีๆสำหรับพวกเขา และพระองค์ทรงห้ามสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแก่พวกเขา สิ่งที่ดีที่อนุมัติให้อันนี้รวมถึงในเรื่องของอุปโภครวมถึงในเรื่องของบริโภคด้วย ฉะนั้นที่จะเรียกว่าสิ่งที่ดีนี่นะครับ มันก็จะต้องประกอบไปด้วยหนึ่ง ตัวของสิ่งที่เราจะเอานำมาอยู่อาศัยเช่นบ้านช่อง มันเป็นสิ่งที่ ศาสนาห้ามหรือไม่ เสื้อผ้าที่จะมาสวมใส่เช่นผู้ชายห้ามใส่ ผ้าไหมหรือไม่ หรือว่าเครื่องประดับชายจะมาสวมใส่ทองได้ไหมไม่ได้ ลักษณะเช่นนี้ก็คือหมายว่า สิ่งที่เราจะเอามาสวมใส่นั้นทางที่มาก็ต้องเป็นฮาลาลและสิ่งที่เป็นตัวที่เรานำมานั้นก็ต้องฮาลาลด้วย และในเมื่อว่ามาอยู่แล้วเนี่ย แน่นอนเหลือเกิน ก็ทุกคนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คงจะไม่มีที่ว่า ได้มาเท่าไหร่เราก็ บริโภคหมดเลย โดยที่ไม่ไปถึงคนอื่นเลยหรือว่าได้มาเท่าไหร่เราก็เอามาใช้บริการให้กับตัวเราอย่างเดียวโดยที่ว่าไม่ได้อาศัยคนอื่นที่มา ร่วมด้วยเลย ก็หาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารก็ดี จะเป็นเครื่องอุปโภคต่างๆก็ดีนะครับ เรามักจะได้มาแล้วเราก็เอามาบริโภคเรามาอุปโภคแล้วก็ยังมีส่วนในเรื่องของการที่จะให้คนอื่น ในการที่เราให้คนอื่นบริโภคแล้วก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์ด้วยอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น ในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะต้องคำนึงประการแรกเลยก็คือ วะยุฮิลลุละฮูมุตตัยยิบาตเนี่ย พระองค์ทรงอนุมัติสิ่งที่ดีๆนะครับสำหรับพวกเขา ตกลงว่าสิ่งที่ดีตามหลักการศาสนาก็คือสิ่งที่ฮาลาลนั่นเอง แล้วก็ห้ามในสิ่งที่ ไม่ดีนะครับวะยุฮัรริมุอะลัยฮิมุลคอบาอิส สิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นคำว่าอยู่ดีกินดีตรงนี้ก็คือต้องอยู่อย่างฮาลาลกินอย่างฮาลาลนั่นเอง ฉะนั้นท่านพี่น้องทั้งหลายไม่ใช่ว่าเราอยู่ ที่ดีบ้านช่อง ใหญ่โตบริการให้เราสะดวกสบายมีห้องน้ำห้องส้วมมีห้องนั่งเล่นมีห้องออกกำลังกายมีสระน้ำพร้อมมูลทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ว่าเราจะใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเลยแต่ถ้าว่า เป็นสิ่งที่หรือว่าที่เราใช้บ้านหลังเนี่ยเนื่องจากไว้ช่อฉนเข้ามาเนื่องจากได้มาโดยไม่ใช่สิทธิของเราก็พูดตามภาษาชาวบ้านก็คือโกงเข้ามา อย่างนี้ถามว่าจะเรียกว่าเราอยู่ดีได้ไหมอยู่ดีไม่ได้ นะครับอยู่บนสิ่งที่ฮารอมนี่ไม่เรียกว่าอยู่ที่ดี และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะต้องพูดกันในเรื่องของ อาการบริโภคนะที่จะต้องพูดกันในตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า มันมีสิ่งที่ แปลกปลอมเข้ามา ก็พูดกันไงว่าของที่ศาสนาไม่อนุมัติและมารวมอยู่กับในสิ่งที่ศาสนาอนุมัติไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอย่างอื่นที่มันปนเปื้อนกับของนายิสที่ศาสนาห้ามบริโภค นะครับหรือว่าสัตว์ที่ศาสนาห้ามบริโภคก็มาปนเปื้อนกันฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นผู้ที่ มีแนวทาง มีหลักการอันชัดเจนเราก็ต้องดูนะครับ จากอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งที่ผมจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายก็คือ ยาอัยยูฮันนาสกุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮะลาลันฏอยยิบันวะลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูมุบีน โอ้มวลมนุษย์เอ๋ย พวกเจ้าจงบริโภคส่วนหนึ่งจากสิ่งที่อยู่ในผืนแผ่นดินนี้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ฮาลาลันเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ ตอยยิบันแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์มีคุณค่า ฉะนั้นคนมุสลิมนี่นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่รู้จักเลือกสรร ประการสำคัญเลยก็คือฮาลาลคือสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ แล้วก็ในเมื่ออนุมัติแล้วก็จะต้องเลือกอีกชั้นหนึ่งก็คือ หมายถึงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดประโยชน์ หรือมีคุณค่าทางอาหารมากน้อยแค่ไหน นี่คือความละเอียดอ่อนที่อัลลอฮ์สั่งให้กับมวลมนุษยชาติได้รู้จักในเรื่องของการบริโภคที่เราเรียกว่ากินดีนะครับ ถ้าการที่เราจะเรียกว่ากินดีนั่นก็คือจะต้องกินของที่ฮาลาลันตอยยิบันของที่ศาสนาอนุมัติและก็ของ ที่เป็นสิ่งที่ดีๆมีคุณค่า ฉะนั้นการกินที่รู้จักเลือกสรรตรงนี้อัลลอฮ์ได้กำชับต่อไปว่าวะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอน และพวกเจ้าจงอย่าได้ตามทางของชัยฏอน ตามก้าวเดินของชัยฏอนก็คือตามหลังชัยฏอนอยู่ตลอดทำไมอัลลอฮ์ได้เอาคำว่าอย่าได้ ตามแนวทางของชัยฏอนมาตรงนี้ เพราะคนเราถ้าหากว่าบริโภคอะไร มันมักจะ ไม่คำนึงถึงกับฮาลาลตอยฮาลาลันตอยยิบันของดีมีคุณค่า ฉันขอให้ได้บริโภคได้ เอาคำว่ารสชาติเป็นหลัก คือเราจะเอารสชาติเป็นหลักไม่ได้หรือจะเอาสีสันเป็นหลักไม่ได้ จะรสชาติก็ดีสีสันก็ดีเขาเรียกว่าเป็นค่านิยม หรือว่าชื่อของอาหาร นะครับเขานิยมใช้ชื่อนี้ ถ้าใครบริโภคอาหารชื่อนี้ก็รู้สึกว่ามี เขาเรียกว่ามีคุณค่าในรูปแบบที่ว่ามีชื่อมีเสียงถ้าใครได้รับประทานในอาหารประเภทนี้ แต่หลักการอิสลามไม่คำนึงถึงสองประการหลักๆก็คือฮาลาลัน เป็นสิ่งที่อนุมัติ คำว่าอนุมัติตรงนี้นะครับ อนุมัติตามหลักการศาสนานี่นะก็คือ ตัวของที่เราจะบริโภคเขาเรียกวัตถุดิบก็ต้องฮาลาล ถ้าถามว่า สุกร หรือหมูเนี่ย เราจะเอามาปรุงให้เป็นชนิด อย่างไรหรือว่าจะเชือดแบบไหนหรือว่าจะมาปรุงใน ชื่อแบบฝรั่งมังค่าหรือชื่อแบบไทยๆอะไร ก็ชื่อไปเถอะไม่ได้ ก็เพราะว่าตัวของ สัตว์นั้นเป็นเป็นสัตว์ที่ศาสนาห้ามบริโภค ฉะนั้นตรงนี้ประการสำคัญเลยก็คือว่า ในเมื่อว่าวัตถุดิบตรงนี้เป็นที่ต้องห้ามแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของการที่จะเอาไปใช้ชื่ออะไรหรือจะไปทำชนิดอาหารอะไรไม่ต้องพูดแล้ว เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแล้ว ฉะนั้นประการสำคัญเลยก็ต้องดูฮาลาล เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ ถามว่าเป็ดไก่ นะครับ ปลาสิ่งต่างเหล่านี้ศาสนาอนุมัติ ตอยยิบันแล้วก็มีคุณค่าทางอาหาร อันนี้ตามเป็นที่เราได้ได้ทราบกันในเมื่อเป็นเช่นนี้ที่อัลลอฮ์ได้กำชับว่าอย่าได้ตามทางของชัยฏอนก็คือ คนเรานะครับ มักจะไม่สนใจในเรื่องของฮาลาลแล้วก็ในเรื่องของที่ว่ามีคุณค่าเราก็จะไปสนใจในเรื่องของ หนึ่งรสชาติ สองสีสัน สาม ชื่อ รสชาติ นะครับ เราคำนึงถึงตรงนั้นแต่ถ้าจะรสชาติจะอร่อยขนาดไหน ถูกปากใครก็ตามแต่ว่าส่วนประกอบหรือว่าไอ้ตัววัตถุดิบเป็นของที่ศาสนาห้ามก็ไม่อนุมัติให้บริโภคนะครับ ถึงแม้ว่ารสชาติมันจะอร่อยแค่ไหนก็ตาม แล้วก็มานิยมกันในเรื่องสีสัน สีต้องสีอย่างนั้นสีอย่างนี้ อันนี้ก็มักจะนิยมกัน เป็นอาหารที่ผลิตขึ้นมาไม่ใช่ของธรรมชาติ และอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องชื่อ พวกเรานี่นะครับเขาเรียกค่านิยม ทำอะไรเราอย่าเอาค่านิยม เราต้องนิยมตามคุณค่าของมัน คุณค่าของอาหารชนิดนี้ มันมีคุณค่ามากเนื่องจากมันฮาลาลเนื่องจากมันมี คุณประโยชน์ เนื่องจากมันมีตอยยิบันคือเป็นอาหารที่มีคุณค่าอันนี้เขาเรียกว่าให้นิยมตามคุณค่าแต่อย่านิยมตามค่านิยม ตามค่านิยมชนิดนี้โอ้โหก็นิยมบริโภคกันกินกันไปกินโดยไม่คำนึงถึงกันใดๆทั้งสิ้นนั่นแหละจะถือได้ว่ามันเหมือนกับเดินตามทางชัยฏอน เพราะชัยฏอนเนี่ยมันจะมายุแย่มายุยงในเรื่องที่ว่าให้เราเนี่ยหลงไหลกับเรื่องรสชาติ เขาเรียกกลิ่นสีรสอะไรพวกนี้นะครับ นี่แหละครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งจากชัยฏอนในการที่มันจะทำให้เราเกิด ความ ต้องการขึ้นมา ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงได้บอกว่าวะลาตัตตบิอูคูตุวาติชัยฏอน พวกเจ้าจงอย่าได้ตามทางหรือก้าวเดินของชัยฏอน เพราะชัยฏอนเนี่ยมันจะยุยงยุแย่ให้บริโภคโดยที่ไม่คำนึงถึงว่า มันเป็นสิ่งที่ฮาลาลหรือไม่ฮาลาลมันก็คำนึงถึงรสชาติ อย่างกับบางคนไปซื้ออาหารชนิดหนึ่งมา บอกว่าอาหารชนิดนี้เอ๊ยยังไงกันนี่มันมันมันน่าสงสัยมันมีการปนเปื้อน กับสิ่งที่ศาสนาห้ามหรือไม่ เขาบอกว่าเราไม่สนใจเราสนใจรสชาติมัน รสชาติมันอร่อยเราก็บริโภค นี่แหละครับตามแนวทางของชัยฏอนชัดเจน ฉะนั้น ถ้าเราจะเอารสชาติเนี่ยเป็นที่ตั้งเนี่ย ถามว่ารสชาติเนี่ยมันให้มีคุณค่าทางร่างกายมากน้อยแค่ไหน มันทำให้เกิดประโยชน์ทำ หมายถึงว่าให้เกิดพละกำลังหรือให้บำรุงกระดูกบำรุงเส้นเอ็นบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนถ้าเราจะคำนึงถึงรสชาติ อาหารมากมาย รสชาติอร่อยมากผลสุดท้ายแล้วหมอก็ห้าม บริโภคห้ามรับประทานอาหารชนิดนี้ อ้าวแล้วก็รสชาติอร่อยล่ะ ก็นั่นแสดงว่าเราจะไปนิยมเรื่องรสชาติอย่างเดียวไม่ได้ หรือก็ทำอาหารมาสีสวย ชื่อดี น่ารับประทานเหลือเกินแต่ว่าเป็นอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้น เราจะต้องไม่คำนึงถึงในเรื่องของ รสชาติแล้วก็สีสันแล้วก็ชื่อของอาหาร มุสลิมเราจะต้องเป็นคนที่รู้จักเลือกคุณค่าอาหาร แต่จงอย่าไปหลงไหลกับค่านิยมของอาหารที่ผู้คนทั้งหลายเขา บริโภคกัน เพราะมันจะเป็นเหยื่อของชัยฏอนได้อินนะฮูละกุมอาดูวุมมุบีนเพราะแท้จริงชัยฏอนกับพวกเจ้านั้นเป็นศัตรูแจ้งชัด ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ผมอยากจะได้นำเรียนตรงนี้โดยตรงว่า เรื่องของอาหารที่เราจะบริโภคไปเนี่ย มุสลิมเราต้องรู้จักเลือกสรร ธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ เป็นคนที่เลือกได้ ชอบในเรื่องของที่จะเป็นของดีมีประโยชน์ อันนี้เป็นธรรมชาติที่อัลลอฮ์ให้มา ฉะนั้นแม้กระทั่งเรื่องเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เราจะไปซื้อที่ ร้านสักตัวสองตัวเราก็เลือก นะครับ ทั้งๆที่เขาใส่ ห่อใส่กล่องใส่อะไรมาแล้วเราก็ยังพยายามที่จะเลือกอยู่อีก นั่นแสดงว่าเราใครว่าดีเนี่ยก็ยังไม่ดีเท่ากับที่เราว่าดีเอง นี่ก็คือลักษณะของมนุษย์ ใครอื่นหมื่นแสนว่าดียังไงก็ตามเนี่ย ก็ยังไม่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเรายังไม่ไม่ไม่ว่าดี นี่คือลักษณะของมนุษย์ทั้งทั้งที่สิ่งที่เขาบอกมาน่ะมันแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราก็ยังเลือกนะครับ เอาไปซื้อเสื้อผ้าในราคาถูก นะครับสามสี่ตัวร้อยเราก็เลือกอีก นี่เราต้องการของดีอาหารเราก็เลือก แต่ถ้าเราจะเลือกให้มากไปกว่านั้นให้ ให้ดีไปกว่านั้นเลือกเลือกของที่ฮาลาลันตอยยิบันไม่ได้เลย เราเลือกเอาแต่รูปนอกกันอย่างเดียวแต่เราไม่เลือกเอาของฮาลาลและก็ตอยยิบัน เราไปซื้อ ยกตัวอย่างให้ตอนนี้กำลัง มีปัญหามากเกี่ยวกับเรื่องเนื้อที่มันปะปนเนี่ย เรารู้จัก ถามรู้จักเลือกได้ไหมครับ บางคนบอกว่าเป็นเป็นเป็นเขาบอกคนขายบอกว่าเนื้อวัวแล้วก็เนื้อวัวด้วย แต่เราอย่าลืมว่า ผู้ที่ขายนั่นน่ะเขาก็มั่นใจ แต่ถ้า เขาไปพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่นี่แหละครับที่เป็นปัญหาอยู่ เพราะทุกวันนี้เราต้องอย่าลืมว่าเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องของการที่เราจะใช้ทางวิชาการพิสูจน์ อะไรเป็นอะไรนั้นอัลลอฮ์ให้มานะครับ อัลลอฮ์ให้ความรู้มามากมายเมื่ออัลลอฮ์ให้ความรู้มาเราค้นคว้าเราไปพบ เราก็ต้องเอามาใช้ เหมือนอย่างในอดีต ใครทำขนมปังมาขาย เราไม่สามารถจะไปทราบได้ว่าส่วนผสมมันอะไร มีอะไรปนเปื้อนมาหรือไม่ แต่ในปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะรู้ได้ เราสามารถที่จะเห็นได้ ตรงนี้แหละครับเมื่อเรารู้เราเห็นว่ามันสิ่งที่สกปรกก็มาเปื้อนเอามาปนเปื้อนเราก็จะต้องไม่บริโภคต้องรู้จักเลือกคนเราถ้าทำอะไรแล้วไม่รู้จักเลือก และถามว่าสติปัญญาของเราความรู้ของเรานั้นมันไปอยู่ที่ไหนนะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, The wider world, Islam is here for us.